สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันอีกเช่นเคยนะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการยืนยันแพ็คทั้งหมดที่จะมาหลังเกมอัปเดตวันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทางด้าน Konami นะครับผมก็หักปากกาเซียนไปหลายรายเลยนะครับผมเรื่องที่แพ็ค Iconic Moment นะครับผมก็ยังมาในแพ็คของลิเวอร์พูลเช่นเคยนะครับผมแต่จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับก็คือคนแรกนะครับผมก็คือเป็นเฟร์นันโดตอเรสมาแทนนะครับชาเบีย อลอนโซไม่มานะครับผมก็คือจะมีเฟร์นันโดตอเรสมาแทนนะครับเฟร์นันโดตอเรสนะครับผมเลเวล1ก็จะอยู่ที่ 89 นั่นเองครับผมเมื่อใช้ไอเทม Special Trainer อัพจนตันก็จะอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับและเมื่อหยิบไปใช้กับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วผมก็จะตันอยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะผมสำหรับเฟร์นันโดตอเรสนั่นเองนะครับและคนที่ 2 ก็เหมือนเดิมครับผมสตีเฟนเจอราร์ดครับผมกัปตันเจิดครับผมจาก ลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับสตีเฟนเจอราร์ดครับผมก็เลเวล1จะอยู่ที่ 91 นะครับและ มาใน Playing Style Box to Box นะครับผมและเมื่อใช้ไอเทม Special Trainer อัพจนตันก็จะอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับและเมื่อนำไปเล่นกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับผมก็จะ boost ไอคอนขึ้นมาเหมือนเดิมครับผมตันอยู่ที่ 99 เลยนะครับโอเค และที่สำคัญคือเจอราร์ดมีทั้งหมด 3 เวอร์ชันนะครับผมและก็เวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเจ้าตัวนั่นเองนะครับ และคนสุดท้ายครับผม iconic moment ของลิเวอร์พูลครับผมไมเคิลโอเว่น สำหรับไมเคิลโอเว่นนะครับผมก็เลเวล1จะอยู่ที่ 89 นั่นเองนะครับ มาใน Play Style Goal Poacher ครับผม กองหน้าตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับและเมื่อใช้ไอเทม Special Trainer อัพจนตันนะผมจะอยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับและเมื่อนำไปเล่นกับ สโมสรลิเวอร์พูลนะผมก็จะ boost ไอคอนอยู่ที่ 99 เลยเหมือนกันนะครับผมสรุปคือตัน 99 ทั้ง 3 คนเลยนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะครับ iconic moment ของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็คือมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมจากเฟร์นันโดตอเรสมาแทนชาเบีย อลอนโซนั่นเองนะครับก็คือจะเป็น 99 ทั้ง 3 คนนั่นเองนะครับผมในแพ็คนี้ก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมก็ใครเป็นคนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันนะครับแล้วมาต่อที่แพ็คของ Featured Player กันบ้างนะครับผมตามที่ผมได้คาดการณ์ไปก็จะเป็นแพ็คของทีมชาตินั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่แพ็คดาวรุ่งนั่นเองนะครับมาดูกันว่ามีใครบ้างนะครับคนแรกก็คือในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับผมมาในบอลทองนะครับอัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 91 นะครับและคนที่2ครับผมตำแหน่ง DMF นะครับผมเลเวล1อยู่ที่ 85 เมื่ออัพเลเวลตันอยู่ที่ 94 นั่นเองนะครับและคนต่อมาผมตำแหน่งแบ็กซ้ายครับเลเวล1อยู่ที่ 85 เมื่ออัพเลเวลตันก็อยู่ที่ 93 นะครับผม และคนต่อมาผมตำแหน่ง CMF ครับเลเวล1อยู่ที่ 86 นะครับผมเมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 92 นั่นเองนะครับและไปต่อครับผมเอริกไบยี่ครับผมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับเลเวล1 89 เมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 94 นั่นเองนะครับ ต่อด้วยตำแหน่งปีกขวาครับผมเลเวล1อยู่ที่ 87 นะครับ เมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 92 เลยทีเดียวนะครับ และคนต่อมาครับผมตำแหน่ง goalkeeper ผู้รักษาประตูครับผมก็เลเวล1อยู่ที่ 86 นะครับ เมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 92 เลยทีเดียวนะครับ ไปต่อตำแหน่ง CF ครับผมกองหน้าตัวเป้านะครับเลเวล1อยู่ที่ 90 นะครับ เมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 94 นั่นเองนะครับ ไปต่อด้วยอังเคิลดิมาเรียนะครับผมเลเวล1อยู่ที่ 91 นะครับ เมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 95 นั่นเองนะครับ และสิ่งที่แฟนหงส์ควรจะถูกใจนะผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ใช่แค่ไอคอนของลิเวอร์นะครับผมยังมีนี่ครับผมมาเน่นะครับมาเน่เลเวล1 93 นะครับเมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 96 นะครับผมและยังไม่พอแค่นั้นครับผมนี่เลยบังโมครับผมมูฮัมเหม็ดซาร่าเชโดเลเวล1 94 นะครับเมื่ออัพเลเวลตันจะอยู่ที่ 98 เลยทีเดียวนะครับผมก็นี่เลยครับ การยืนยันนะครับผมเจอกันแน่หลังเกมเปิดนะครับผมก็คือแพ็คไอคอนของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับและก็แพ็คของ featured player ทีมชาติอันนี้นั่นเองนะครับผมก็อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมเม้นคนไหนก็ขอให้ได้คนนั้นแล้วกันครับหากมีการผิดพลาดประการไหนก็ลองขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันหลังเกมอัปเดตครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ